ความเชื่อเหนือวิญญาณ EP.95 ตอน หลวงปู่สวงให้3ตัวตรงไม่ต้องกลับ หลวงปู่สวง คือเทพเจ้าผู้หยั่งรู้ ผู้วิเศษแห่งทุ่งละลม หลวงปู่สวง ไม่ได้ให้เลขใครตรงๆนอกเสียจากว่าเขาผู้นั้นจะมีโชคจริงๆหลวงปู่ถึงจะเขียนเลขให้ เจ๊น้อยแห่งปักธงชัย เป็นอีกท่านหนึ่ง ที่เคยได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สวง บันดาลโชคลาภให้อย่างมากมาย จนทำให้เจ๊น้อย สามารถซื้อรถป้ายแดงด้วยเงินสดในราคา 900,000 บาท ในปีพ.ศ. 2539 ซึ่งในสมัยนั้น ถือว่าเป็นเงินจำนวนมาก ที่ถวายให้กับพระอาจารย์สุข เพื่อใช้ในการรับส่งหลวงปู่สวง เวลาที่หลวงปู่ต้องการเดินทางไปไหนมาไหนจะได้สะดวก อีกทั้งเจ๊น้อยเอง ก็มีความศรัทธาเลื่อมใสหลวงปู่สวงเป็นอย่างสูง ถึงขนาดสร้างเหรียญหลวงปู่สวง รุ่นพ่อมีแต่ให้ ซึ่งเป็นที่ต้องการของผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่สวง อยากที่จะได้ไว้ครอบครอง และเก็บเอาไว้บูชา เรามาฟังการสัมภาษณ์สดๆผ่านทางโทรศัพท์ จากเจ๊น้อยปักธงชัยกันเลยครับ เจ๊น้อยตอนที่เจอกับหลวงปู่ในประมาณปีไหนเนี่ย จำได้ไหม
อืม หนู จำได้ปี39นะคะ
ปี39ที่เจอกับหลวงปู่แล้วเจ๊น้อยรู้ได้ยังไงว่าเริ่มศรัทธาหลวงปู่แบบไหนหรือว่าใครมีใครมาบอกยังไง
อ๋อตอนนั้นหลวงปู่ไปวัดซับน้อยเนาะก็พวกพี่หนูแหละพามาจากศรีสะเกษ ก็มาที่ศาลาหลังเก่าตอนนี้เขาทำใหม่นะฮะหลัง
คนที่ไปกราบหลวงปู่สวง เขาเหล่านั้น มีจุดประสงค์คืออะไร
คนก็เยอะแยะเข้าไปหาเขาใครก็อยากได้หวยหนูก็อยากได้
<laughs>
<laughs> ก็เลยไปกราบหลวงปู่ ทุกคนก็อยากจะได้หวยกันก็มากันเยอะแยะเลย
ใช่แล้วนี่หลวงปู่ให้ยังไงอ่ะหลวงปู่เขียนให้เลยเหรอ
ไม่ได้เขียนหลวงปู่จะทำตัวนั้นตัวนี้
ทำมือทำอะไรแบบนี้เหรอ
ใช่เอาของให้อย่างนี้น่ะ
อ๋อแล้ว
ก็ไม่รู้หนูก็ตีไม่เป็นนะตีไม่เป็น
แล้วของเจ๊น้อยหลวงปู่ให้อะไรอ่ะ
อ๋อเริ่มแรกที่หนูได้ หลวงปู่ก็ให้ของ แล้วก็ มีคนที่มาด้วยเขาแปลให้ท่านจะเขียนเป็นภาษาขอมบ้างอย่างเงี้ย
เหรอ
ค่ะจับแก้ว มา วางไว้ แก้วก็ตีเป็น9อย่างเงี้ยน้ำก็ตีเป็น1 ตอนเริ่มเลขได้91อย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
<laughs> พอถึงเวลาออกมันก็ได้จริงๆอ่ะ <laughs> อ้าวหลวงปู่นี่เขาท่าเด้วันนี้
อืม <laughs> แล้วอย่างที่เขียนนะที่ให้เขาแปลเขาแปลว่าอะไรอ่ะ
เขียนเนี่ยมันเป็นภาษาขอมหนูเนี่ยแปลไม่เป็นหรอกค่ะ
อืม แล้วมีคนแปลไหมว่าหลวงปู่เขียนว่าอะไร
ก็นอกจากคนที่มาด้วยอย่างนั้นคนที่เขมรแถวแถวศรีเกตแถวสุรินทร์อย่างนั้นเขาจะแปลให้อย่างเงี้ยจะมี แล้วลืมไปบอกว่ามีพระ อยู่ศรีสะเกษองค์หนึ่งมาบวชที่วัดซับน้อยคือ อาจารย์สุข อาจารย์สุขนี่เป็นองค์แปลเพราะเป็นเขมรด้วยไงเป็นพระที่มาอยู่ซับน้อยน่ะองค์นั้นแหละ
อ่า ใช่ แล้วก็ตอนนี้สึกไปแล้วนะฮะ
ใช่สึกมีลูกมีเมียไปแล้ว
อืม ครั้งแรกที่ไปเจอกับหลวงปู่สวงที่วัดซับน้อยนี่ครั้งแรกก็หลวงปู่เขียนอะไรให้หรือว่าให้หวยเลยเหรอที่เราจับได้อ่ะ
ที่ได้เลยก็คือหลวงปู่ก็จับนู่นจับนี้
อืม
ก็มีอาจารย์สุขแหละเป็นคนแปลเนี่ยที่ได้เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยคืออาจารย์สุขนะที่แปล
อ๋อ
ได้เลยอ่ะ
อืม
ให้นะเมื่อก่อนให้
อืม
ซื้อรถให้คันหนึ่งด้วย
เหรอ
จ้าซื้อรถปิก้อัพให้คันหนึ่ง
โอ โอ้โห ตอนนั้น
มิซูยี่ห้ออะไร
ตอนนั้นเจ๊น้อย
มิซูตอน
ได้เท่าไหร่เนี่ย
ครั้งแรกอ่ะหนูได้1.9
ตอนนั้น
ล้าน
อ๋อครั้งแรก1.9 ล้าน
ค่ะ
อืม
ได้1.9 ล้าน ทีนี้ใครก็อยากมาทำบุญด้วยก็เอามาทำบุญ ก็รวบรวมตัวซื้อรถเงินสดให้เลย
อืม เหรอ
ก็ขี่ตลอดไปไหนไปไหนแกก็ขี่คันนี้นะทุกวันนี้แกยังขี่คันนี้อยู่เลยนะ
คือ เหรอ
ถ้าเห็นน่ะ ก็เพราะว่าอาจารย์สุขเนี่ยรับหลวงปู่ไปศรีสะเกษประจำตัวนี้ก็ถือว่าแบบทุกหลวงปู่
อืม อ๋ อ อืม
ให้มีคนขับค่ะรวมตัวนั้นทีนี้ก็มาพัฒนา
อืม
แล้วกุฏิ
ที่วัดซับน้อยเหรอ
ใช่ที่หลังที่ไปนั่งกันอย่างนั้นน่ะ
อืม
พอได้เงินหวยก็คนนู้นก็บริจาคคนนี้บริจาคเงี้ยรวบรวมก็ทำตรงนั้นตรงนี้ได้
อืม
พองวดหลังมา
อืม
มันก็ถูกอีก
อ๋อแกมาครั้งหนึ่งกี่วันน่ะหรือไงหรือว่ามาแล้วกลับ
มันก็ งวดเนี่ยเป็นงวดหวยออกจะมาแล้วใกล้หวยออกก็จะมาแล้วอย่างนี้
มาแกอยู่กี่วันน่ะหรือว่ามาวันเดียวแล้วกลับ
ใช่มาวันเดียวแล้วกลับ ตอนนั้นหนูก็ยังมีรถแค่นิสสันตอนเดียวหนูก็ตามเอารถนิสสันตอนเดียวตาม
อืม อืม
เริ่มได้ก็เริ่มมีกระสุนแล้วก็ตามตลอด
<laughs> เออแล้วตอนนั้นเจ๊น้อยทำอะไรอ่ะ
ตอนนั้นก็เปิดร้านกระจกนะคะ
อ๋อทำกระจก
ใช่เปิดร้านกระจกไปอยู่เปิดร้านกระจกแล้วหนูก็เช่าเขา
ตอนนี้ยังทำอยู่ไหม
ตอนนี้หนูทำแต่ว่าตึกหลังนั้นหนูขายไปแล้วเล่นเล่นหวยมากมันไปคืน
เอามาคืนหมดเลยเหรอหรือไง
มันก็เหลือสิ่ง บางอย่างนะคะแต่ว่าตึก
อืม
พอเราเอาไปเข้าธนาคารแล้วมันสู้ไม่ไหวใจขายหนูเลยกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ไปเช่าร้านกระจกทำตอนนี้นะคะ
อืม เฮ้ยครั้งที่สองที่หลวงปู่มานี่ได้เยอะไหม
ครั้งที่สองได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าเจ้ามือไม่จ่าย ไม่จ่ายหมดจ่ายแค่ครึ่งเดียว
เหรอ
แบบ บาทละ สามตัวเขาจ่ายบาทละ400เขาก็จ่ายแค่200
โอ
แบบสองตัวจ่าย70เขาก็จ่ายแค่30อย่างนี้นะคะ
้ โอ้โห
แต่ว่าเราก็
เราแทงเยอะเลยมั้ย
เราซื้อเยอะ
ตอนนั้นซื้อตัว
ใช่เราแทงเยอะ
เท่าไหร่เนี่ย
ตัวเป็นแสนนะคะ
อุ้ย
เพราะมันมีทุนจากได้งวด1,900,000เนี่ย
นะ โอ้โห
ซื้อตัวเป็นแสน
แทงตัวเป็นแสนเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ซื้อหวยเป็นล้านอ่ะ
โอ้โห
หนูน่ะเป็นคนถ้าใจใหญ่ใครก็ว่าหนูใจใหญ่ละอันนี้มันได้ขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ได้เต็มนะคะ
อืม ถึงแม้ว่าตอนนี้ จะไม่มีหลวงปู่สวงมาที่วัดซับน้อยแล้ว แต่ความศรัทธาของเจ๊น้อยยังไม่เสื่อมคลาย ยังมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะพัฒนาวัดซับน้อยต่อไป
พอหลังมาคนทำบุญมันก็ไม่พอตอนนี้ ไม่มีใครทำต่อตอนนี้หนูก็เลยอยากให้ทำให้มันเสร็จเรียบร้อยหนูก็เอาช่างมาขัดพื้นตัวนี้ แล้วหลังเล็กก็ทำตัวนั้น
ตอนที่เจ๊น้อยทำเหรียญรุ่นพ่อมีแต่ให้อ่ะตอนนั้นมันช่วงไหนอ่ะ
ช่วงนั้นตอนอาจารย์สุข
ฮะ
อาจารย์สุขที่อยู่ศรีสะเกษ
อืม
ช่วงนั้นเพราะว่าจะเป็นพี่น้องกับแฟนอ่ะเขาชื่อสมบัติทองมากน่ะที่เขาเป็นคนแกะพระน่ะ
เออ
ที่เขาอยู่บางบอนน่ะคนนั้นแหละเขาเป็นคนที่เริ่มทำเหรียญ
อืม แล้วเจ๊น้อยนึกยังไงถึงทำรุ่นนี้อ่ะ
คุยกับช่างสมบัติ อันนี้พอทำมาก็ไม่มีใครเอาเงินไปจ่ายค่าช่างค่าอะไร
<laughs>
<laughs> สั่งแต่ทำแต่ว่าไม่จ่ายเงินอย่างนี้นะ
อืม
ก็เลยเป็นว่าเราเป็นคนจ่ายก็เลยตั้งชื่อหลวงพ่อมีแต่ให้ทีนี้เป็นเงินของเงินเราทำไป
อืมตอนนั้นทำไปแพงไหม
ตอนนั้นไม่แพงนะฮะเขาว่าอะไรก็ต้องให้เขา
อืม อืมกี่เหรียญตอนนั้นกี่เหรียญนะ
หนูจำไม่ได้แล้วค่ะกี่เหรียญก็ประมาณ200เหรียญ300เหรียญอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ๋อไม่มากเหรอฮะ
ใช่ทำไม่มาก
อืม
มันจะมีรุ่นทองแดงแล้วก็เป็นรุ่นหัวใจเป็นรูปไข่สามรุ่นอย่างเงี้ยนะคะ
อืม เหรออ๋อแต่รุ่นพ่อมีแต่ให้หมดเลยเหรอไง
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืม
แล้วก็ทำเป็นภาพหลวงปู่ที่นั่งพับเพียบ เป็น
อืม
ทำเป็นกระดาษ
อืม
แล้วก็ใส่กรอบแล้วให้คนบูชา
อืม
ตอนนั้นบูชาแบบคนไหนที่ถูกหวยมากๆใครอยากบูชาก็บูชาไป ใส่กรอบแล้ว5,000 5,000อย่างนี้นะคะ
โอ้โหก็ใหญ่ไหม
ก็ใหญ่เหมือนกันแหละค่ะ ให้ทางวัดสักน้อยไว้ใบหนึ่ง
อืม
ก็เหลืออยู่ที่บ้านใบหนึ่งใหญ่มากเลย
อืม แล้วตอนทำพระพ่อมีแต่ให้นี่ได้ให้หลวงปู่ ให้หลวงปู่ดูไหมหรือว่ายังไง
ดูค่ะ
เหรอ
เพราะหลวงปู่เวลาจะไปไหนถ้าท่านจะ ขึ้นรถไปตอนไหนก็พอดีเมื่อก่อนที่ถูกหวยเยอะๆน่ะหนูจะซื้อรถเก๋งคันหนึ่งเงินสดเลย
อืม
ตอนนั้น900,000 กว่า ถ้ามาที่ปักจะไปไหนก็ขึ้นรถเก๋งหนูไป
ของหลวงปู่เหรอ
ค่ะ แฟนก็เป็นคนขับ ตอนนี้ตาหนองก็ขับแล้วแกก็จะไปไหนแล้วแกก็จะห่อพระอ่ะห่อพระ
อืม ฮะ
ที่รุ่นที่จะให้น่ะ
อืม
แกห่อมัดแล้วแกก็หลวงปู่ก็นั่งข้างหน้าไปก็ แกจะให้หลวงปู่ปลุกไงปลุกเสกไง
อืม
หลวงปู่ก็สวดมนต์ในรถตลอดทางไป ก็ถือห่อตัวนี้นะแต่ไม่มีใครรู้หรอก
<laughs> อืม
เพราะนั่งรถไปก็นั่งไปแค่ไม่กี่คน แต่หนองแกชอบแกชอบคนชอบพระด้วยแกก็ได้ไหวทันไง
เหรออืม ตอนนั้นรถเก๋งรุ่นอะไรที่ซื้อตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นซื้อโตโยต้าค่ะ
กว่า
ตาหนอง มานี่นอนคุยกับเฮียอูด้วย
<laughs>
เอารถเก๋งเหรอ
รถเก๋ง
อืม
รุ่นอะไรเขาเรียก Exsior
โอ้เอ็ง
2000ออกมาโคราชคันแรกเลยที่ถูกหวยซื้อ ถูกหวยหลวงปู่สวงซื้อตอนนั้นซื้อกันสด
เออ อื
ครับ
ม โอ้โหนี่กี่
ตอนนี้ก็ยังอยู่ปะ
ยังอยู่เหรอรถคันเนี้ย
ยังอยู่ครับตอนนี้
โอ้
ก็ให้หลวงปู่ขี่กันหลายรอบอยู่ ตอนนี้วัดซับน้อยเขาลาดยางถึงวัดแล้วนะตอนนี้
ถึงวัดเลยเหรอฮะอืม
ครับครับไม่มีลูกรังแล้วเดี๋ยวนี้เป็นถนนลาดยางหมดแล้ว
แล้วตอนที่หลวงปู่มานี่เรารู้ได้ยังไงว่าหลวงปู่จะมามีใครบอกก่อนไหม
ไม่อ่ะไม่มีใครบอกเลย
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหลวงปู่มา
เวลามาเขาจะแวะมาที่ร้านที่บ้านก่อนแล้วก็ขับรถตามกัน
หรือ ว่าใครขับอ่ะตาสุกขับมาหรือไงหรือพี่หนูหรือตาสุก
ตอนนั้น ใครขับนะตอนนั้นตาสุขอาจารย์สุขเป็นคนที่เข้ามาหาที่บ้านประจำนะคะตอนนั้นซื้อตึกเขา อยู่ที่ตลาดจะขับรถมาหน้าบ้านรู้แล้วอาจารย์สุขจะให้มีคนขับพอรู้ก็ ขับรถตามไปซับน้อย เพราะว่าถ้าอาจารย์สุข ไปศรีสะเกษเมื่อไหร่จะต้องมีหลวงปู่มาด้วยทุกครั้งอย่างเงี้ย
หลวงตาสุขตอนนั้นเป็นพระอยู่แล้วเป็นฆราวาส
เป็นพระค่ะเป็นพระ
อ๋อตอนนั้นหลวงตาสุขเป็นยังเป็นพระอยู่เหรอ แล้วอยู่ที่วัดซับน้อยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ หนูก็ซื้อรถให้ที่อยู่วัดซับน้อยเลย
อ๋อ แล้วหลวงตาสุขจะให้ลูกศิษย์ขับไปศรีสะเกษแล้วไปรับหลวงปู่มา
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
เหมือนกับแบบไปเอาหลวงปู่มาแบบมาบอกหวยนะคะอันนี้ผ่านหน้าบ้านเขา
อืม
อาจารย์สุขจะแวะพาหลวงปู่แล้วก็ขับรถตามประมาณนอนพักอยู่วัดซับน้อยตลอดก่อไฟก่ออะไรอย่างนี้พวกหนูก็ไปนั่งเฝ้าทั้งคืนเลย
อืม แล้วหลวงปู่ ได้ยินแกพูดแกคุยอะไรไหมหรือว่าแกคุยพูดภาษาเขมรอะไรกับใครหรือยังไงหรือว่าแกเฉยไม่เคยพูดหรืออะไร
ถ้าจะพูดก็พูดแบบจะมีตาดาคนหนึ่ง
ตาดา
ตาดาตาดานี้เป็นแบบฆราวาสธรรมดาที่ตามหลวงปู่ประจำหลวงปู่ไปไหนจะต้องมีตาดาไปด้วยตาดาจะเป็นคนพูดภาษาเขมรกับหลวงปู่ถ้าหลวงปู่พูดอะไรตาดาก็แปลออกมานะแล้วก็จะมีแบบเหมือนคนมีคนใครรู้จักภาษาเขมรเขาก็แปลให้ฟังเมื่อก่อนก็พอพูดได้นะพู
เหรอ
ดตามหลวงปู่
<laughs>
แบบเข้าใจแบบเขาแปลให้เราฟังเอออันนั้นเป็นอันนี้น้ำเป็นอะไรอะไรอย่างนี้เราก็พอที่จะรับรู้ได้
อืม อืม แล้วตอนนั้นที่เห็นหลวงปู่มักจะชอบฉันอะไรอ่ะ
ชอบฉันปลา
อะไรนะ
มาที่ไหนก็ต้องฉันปลา
ปลา
ปลาย่างนะคะ
อ๋อปลาย่าง
ปลาดุกย่างอย่างนี้นะคะปลาขาวปิ้งย่างแบบโบราณอย่างนี้นะปลาตัว
อืม ปลา
สัก2 นิ้วนะคะแบบชาวบ้านปลาท้องไร่ท้องนาอย่างเงี้ย
อืม อืม
ปลา
เอามาย่าง แล้วก็จิ้มน้ำพริกจิ้มอะไร
ใช่จิ้มน้ำพริกน้ำปลาอะไรก็แล้วแต่
เออแล้วข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไม่ค่อยฉันนะคะจะฉันแต่ข้าวสวยถ้าฉันข้าวเนี่ยจะต้องตักข้าวเป็น2
เหรอ อ๋อ
จานอย่างเงี้ย
อืม สองจานเลย
หลวงปู่ ใช่สองจานแล้วแต่อีกจานหนึ่งท่านก็จะเอาไปให้วางไว้เราก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครเห
อืม
มือนให้เจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างนี้กัน
อืม
ถ้ามาที่บ้านนะเดี๋ยวตาชัยจะต้องขับรถมาที่บ้านตลอด
อืม
ถ้าจะไปเหนือจะไปหาเฮียที่ทำลำไยที่อยู่เหนือจะแวะมาที่บ้านอันนี้แกไม่มีน้ำค่าน้ำมันแกจะต้องแวะมาเอาค่าน้ำมันที่บ้านแล้วเราก็ตามไปถึงเหนือ
โอ้ไปถึงเหนือเลยด้วย
ไปเป็นวัน2 วัน3 วันกันแล้วแต่แต่เราไม่ได้ไปเลย จะไปกับหลวงปู่ไปกับน้าชัยไปกับใครถ้าหลวงปู่จะให้ใครขึ้นรถต้องขึ้นไปเลยค่ะ
แล้วเจ๊น้อยได้เคยขึ้นไปคันเดียวกับหลวงปู่ไหม
เคยไปตอนนั้นเจ๊โอ่งเนาะเจ๊โอ่งเป็นคนขับรถจะไปนครปฐมนั่นแหละตอนนั้นผ่านเส้นไปทางนั้น
อืมอืม อืม
โอ่งขับรถแล้วหลวงปู่นั่งคู่กับโอ่งเงี้ยแล้วทีนี้ข้างหลังก็จะมีหัวกันหนูนั่งกันไปไม่มีใครรู้หรอกไปขณะแฟนก็ทำงานก็ไม่รู้ไปกันหลวงปู่ก็ไม่รู้จะไปไหนโตตามเผาหนูก็ไป
อืม เออแล้วเป้าหมายจะไปหาใครหรือยังไงมีไหม
<laughs> ไม่มีเห็นมีนะขับรถไปเฉยๆแต่นี่ก็
ไปเรื่อยๆอ่ะ
พอดีค่ะ
อืมแล้วก็วนกลับมาเนี่ย
พาไปถึงไปซื้อน้ำตาลเมืองเพชรไปหนึ่งขับไปถึงเพชรบุรีเนี่ย
โอ้โหเพชรบุรีเลย อ๋อ
<laughs> ค่ะแล้วก็กลับนะไม่ได้นอนพักที่ไหน
อืม
ก็กลับก็เขียนอยู่ในรถเขียนพอดีมีเศษกระดาษหนูก็ให้เศษกระดาษให้หลวงปู่แล้วก็มีปากกาเมจิก
อืม อืม
ท่านก็เขียนเลขให้นะ
อืม
ตอนนั้นไปกัน4 คนกับองค์เขียนเลข1ไทย6ตัวเขียนเลข1ไทย6ตัวแล้วหนูพอเห็นหลวงปู่เขียนแล้วหลวงปู่ก็ยื่นให้หนูนั่งข้างหลัง
อืม
อ่ะวะ
อืม
หนูก็โอ้โหตบอกปังปังเลยหนูรู้ว่าหลวงปู่ให้หวย <laughs> 6ตัวก็61 61
ออก11หรือเปล่า อ๋อ อ๋อ61อ่ะนึกว่าแทงตองหนึ่งมันจะออกได้ไง
6เขียนเลข6 6ตัวมันก็ต้อง61คราวนี้มาถึงบ้านโอ่งน้ำ เขียนอีกเขียนที่พื้นบ้านโอ่งอ่ะ6ตัวอีกน่ะ
อืม
โอ้โห พากัน นอนหงายเข่งเลยพวกหนู
อืมเขียนเลขอะไรเขียนเลขอะไรอะที่พื้น
ยังไงก็ต้องได้ เขียนเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง6ตัวอีกพวกหนูซื้อกันน่ะตอนนั้นได้ซื้อตัวเป็นแสนเนี่ยถูกกัน
อ๋อ โอ้โห ซื้อ61เลยเหรอ
<laughs> ใช่แล้วเขียนที่พื้น ก็ออกเลขล่างด้วย <laughs> แปลหลวงปู่ต้องแปลให้ได้ถ้าแปลได้ก็ได้เลย
เออลองต่ำ พอหมดหลวงปู่ไม่มาก็คืนทุนไปเกือบหมดแล้ว
ใช่
<laughs>
<laughs> เล่นจนหมดทุนนะ <laughs> มันเป็นบทเรียนให้เรารู้ใช่ไม่รู้จักใช้มันก็หมดเป็น
อืมเออแล้วตอนที่เจ๊น้อยที่ว่าที่เป็นอะไรนะแล้วหลวงปู่ช่วยเอาไว้อ่ะ
<laughs> ตอนนั้นเป็นไข้ทับฤดูค่ะ เป็นไข้ทับฤดูแล้วก็เป็นแบบ
อืม
แล้วก็เป็นมาลาเรียด้วยเพราะติดตามหลวงปู่มาก
เหรอ อ๋อ
เข้าไปในเขตชายแดน
อืม
เลยเป็นไข้มาลาเรีย ก็เข้าโรงพยาบาล กรุงเทพอยู่ตั้งโอ้20 กว่าวัน25 วัน
อ๋อมารักษาที่กรุงเทพเหรอ
โรงพยาบาลกรุงเทพที่นครราชสีมานี่ค่ะ
อ๋อ
ป่วยมากเลยตอนนั้น
แล้วหลวงปู่ได้มาช่วยไหม
หลวงปู่มานะชัยนะ
อืม
นะชัยพาขึ้นรถ พาขึ้นรถมาหาที่โรงพยาบาล
เหรอ
ค่ะ
หลวงปู่มาโรงพยาบาลเลยเหรอ
ใช่มาที่โรงพยาบาลคืนพอหลวงปู่ยังไม่มาหานะหนูน่ะนอนฝันว่าหลวงปู่มายืนบนหัวเตียงหลวงปู่มาเป่าหัวให้
อืม อืม
หายซะลูกหายซะลูกเหมือนพูดแบบเนี้ย
อืม
เขาร้องออกมาทันนี้ตอนนั้นตาหนองก็มานอนเฝ้าอยู่ในโรงพยาบาล
อืม
ก็ปลุกว่าฝันก็เลยบอกความฝันว่าหลวงปู่มาหา
อืม
มาเป่าหัว พอตอนเช้าหลวงปู่มาจริงๆมาหาที่โรงพยาบาลเข้าขึ้นไปโรงพยาบาล แล้วปาฏิหาริย์ พอให้กลับบ้านมาหลวงปู่ก็ตามมาอีก
เหรอ
หลวงปู่ทำไมรู้ว่าเขาให้หนูกลับบ้านแล้ว
อืม
แบบหายดีแล้วให้กลับบ้านหลวงปู่ก็มาทำพิธีของหลวงปู่เองให้ตักน้ำมา
อืม
แล้วก็มาคนน้ำมนต์อ่ะแล้วก็สวดให้หนูอ่ะ
อืม
สวดแล้วก็เทราดหัวหนูเลยตอนนั้นอ่ะ
เหรอ
จำได้เลยตอนนั้นวันนั้นมาจากโรงพยาบาลได้วันหรือ2
อืม
วันอ่ะหลวงปู่มาหาที่บ้าน
อืมแล้วตอนที่อยู่โรงพยาบาลหลวงปู่มาเยี่ยมหลวงปู่พูดอะไรไหม
จากนั้น เราก็จำไม่ได้แล้วเนาะมันนาน
ก็พูดเขมรอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ พูดภาษาเขมรของท่านอ่ะ
มันอยู่โรงพยาบาลนานไหม
แป๊บเดียว ไม่นานค่ะไม่นาน
อืม
น้าชัยพามา จากนั้นก็เริ่มดีขึ้นมันอัศจรรย์
<laughs> เรื่องราวของเจ๊น้อยปักธงชัย ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ดี สำหรับผู้ที่ชอบแสวงหา ในเรื่องของการเสี่ยงโชค เจ๊น้อยได้เงินมาก้อนใหญ่ก็จริง นับเป็นสิบสิบล้าน ถือว่าเป็นเงินก้อนโตมากทีเดียว หลวงปู่มักจะพูดเสมอว่า ของเล่น ไม่ใช่ของจริง ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะสามารถนำเงินนั้นไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรหรือไม่ ยังมีเรื่องราวของผู้ที่หลวงปู่เคยเป่ามือให้ และหลวงปู่ก็พูดว่า เอามือคู่นี้ไปรักษาคนนะ รอติดตามชม หัตถ์เทวดาแห่งประโคนชัยเร็วๆนี้ ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ